สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวข้องกับวันที่ 17 มิถุนายน ที่ UN เขาประกาศให้เป็นวันทะเลทรายและภัยแล้งโลก
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ปีนี้เขามีแนวคิดหลักด้วยนะคะ Restore the land Unlock the opportunities
ครับ ฟื้นฟูผืนดิน เปิดโอกาสสร้างอาชีพ เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ว่าปัญหาความเสื่อมโทรมของดินมันเป็นยังไง และทางออก โดยเฉพาะบ้านเรามีอะไรน่าสนใจบ้าง จากข้อมูลที่เรามีนะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าพอพูดถึงดินเสื่อมโทรมภัยแล้งเนี่ยมันไม่ได้จบแค่เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว
ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องดินแห้งๆอย่างเดียว
ใช่ค่ะ มันโยงไปถึงความมั่นคงทางอาหารเลยนะคะ แหล่งน้ำเศรษฐกิจ หรือบางทีก็เรื่องการย้ายถิ่นฐานของคนเลยค่ะ
อือฮึกระทบเป็นลูกโซ่จริงๆนะครับ แล้วถ้าดูจากข้อมูลตอนนี้สถานการณ์มันเร่งด่วนหรือน่ากังวลแค่ไหนครับ
คือข้อมูลที่มีอยู่มันค่อนข้างน่าตกใจนะคะ เขาบอกว่าทุกๆวินาทีเนี่ยมีที่ดินขนาดประมาณ 4 สนามฟุตบอล
ต่อวินาทีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต่อวินาทีกำลังเสื่อมโทรมลงทั่วโลก ถ้าคิดเป็นปีหนึ่งก็นะคะ ประมาณ 1.5 พันล้านเฮกตาร์อยู่เกือบเกือบหมื่นล้านไร่ได้ค่ะ
โหหมื่นล้านไร่ต่อปี ตัวเลขน่ากลัวมาก แล้วถ้าซูมเข้ามาที่บ้านเราล่ะครับ ประเทศไทยเราเป็นยังไงบ้าง
ในไทยเรานะคะ ข้อมูลก็บอกว่ามีพื้นที่ที่เข้าข่ายเสื่อมโทรมอยู่ราวๆ 67 ล้านไร่ค่ะ
67 ล้านไร่
ค่ะ คิดเป็นประมาณ 21%ของพื้นที่ประเทศทั้งหมด ก็ถือว่าเยอะนะคะ อาจจะไม่ใช่สัดส่วนที่สูงที่สุดในโลก แต่ก็เป็นพื้นที่ใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรเราเยอะเหมือนกันค่ะ
21%ก็ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วเป้าหมายโลกปีนี้ล่ะครับ ที่บอกว่าเปิดโอกาสเนี่ยมันคืออะไรครับ
เป้าหมายหลักปีนี้เลยนะคะ คือต้องการเร่งฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมทั่วโลกให้ได้ถึง 1.5 พันล้านเฮกตาร์
ครับผม
แล้วจุดนี้แหละค่ะที่มันเชื่อมกับคำว่าโอกาส เพราะมีการประเมินกันว่าการลงทุนฟื้นฟูที่ดินขนาดใหญ่นี้นะคะ มันสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มหาศาลเลย อาจจะถึงหลักล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ
โหล้านล้านดอลลาร์ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องดินฟื้นตัวแล้วสิครับ คงหมายถึงโอกาสธุรกิจใหม่ๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เช่น พวกเกษตรยั่งยืน การกักเก็บคาร์บอน หรืออาจจะเที่ยวที่เชิงนิเวศในพื้นที่ฟื้นฟูอะไรแบบนั้นนะคะ
อ่าเข้าใจแล้วครับ มันคือการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจด้วย ทีนี้ในบ้านเราล่ะครับ ใครเป็นแม่งานหลักเรื่องนี้ครับ
ถ้าในไทยนะคะ หน่วยงานหลักที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้โดยตรงเลยก็คือกรมพัฒนาที่ดินค่ะ เขาเป็นหน่วยงานประสานงานหลักของเราภายใต้อนุสัญญา UNCCD
อ๋อ กรมพัฒนาที่ดินนี่เอง แล้วเห็นมีแนวคิดหนึ่งที่เขาใช้คือ LDN ใช่ไหมครับ Land Degradation Neutrality อันนี้มันคืออะไรอะครับ แบบง่าย
ค่ะ LDN หรือความสมดุลของการจัดการทรัพยากรที่ดินคือหลักการง่ายๆ ก็คือพยายามทำให้ภาพรวมของทรัพยากรดินทั้งประเทศเนี่ยไม่แย่ลงไปกว่าเดิม
ๆ อ๋อ คือไม่ให้ติดลบสุทธิว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือไม่ได้แปลว่าจะไม่มีดินเสื่อมโทรมใหม่เลยนะคะ แต่ถ้ามีพื้นที่หนึ่งเสื่อมโทรมลง ก็ต้องมีการฟื้นฟูพื้นที่อื่นขึ้นมาทดแทนชดเชยกันไป ให้ผลรวมสุดท้ายมันเท่าเดิมหรือดีขึ้น เป็นศูนย์หรือบวกค่ะ
เข้าใจครับ เหมือนรักษาสุขภาพดินโดยรวมไว้ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ กรมพัฒนาที่ดินเขาทำอะไรบ้างเพื่อให้เกิด LDN นี้ขึ้นมาได้จริง
โอ้ ทำหลายอย่างเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลยคือการสำรวจทำข้อมูลดินให้ละเอียดเลยนะคะ เพื่อจะวางแผนว่าตรงไหนควรใช้อย่างไร
ครับ รู้จักดินก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็มีบริการวิเคราะห์ดินให้เกษตรกรฟรี พร้อมคำแนะนำปรับปรุงดินฟื้นฟูดินต่าง
อันนี้คือส่วนของการประเมินวางแผน แล้วการลงมือทำในพื้นที่ล่ะครับ
ๆ ก็มีการส่งเสริมระบบอนุรักษ์ดินและน้ำค่ะ ทั้งแบบใช้โครงสร้างเช่นทำคันดินบ่อดักตะกอนหรือแบบใช้วิธีพืชอย่างการปลูกหญ้าแฝกปลูกพืชคลุมดิน
อ๋อ มีทั้งวิธีกลและวิธีพืช
ค่ะแล้วก็มีเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำในไร่นาด้วยนะคะ โดยเฉพาะนอกเขตชลประทาน อันนี้ก็ช่วยเรื่องภัยแล้งเรื่องความชุ่มชื้นในดินได้เยอะค่ะ
อืม ครอบคลุมเหมือนกันนะครับ ทั้งป้องกันฟื้นฟู แล้วก็ช่วยเรื่องน้ำด้วย แล้วการให้ความรู้กับคนในพื้นที่ล่ะครับ อย่างเกษตรกรหรือชุมชนทั่วไป
อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะกรมมาทำเองทั้งหมดคงไม่ไหว เขาก็เน้นถ่ายทอดเทคโนโลยีองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยไปสู่เกษตรกรโดยตรงเลย
ผ่านช่องทางไหนครับ
หลักๆก็ผ่านเครือข่ายหมอดินอาสาค่ะ ที่เขามีอยู่ทั่วประเทศ แล้วก็เผยแพร่สู่สาธารณะด้วย เพื่อให้ทุกคนตระหนักแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมกันค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือดินเสื่อมโทรมเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่จริงๆ ทั้งระดับโลกระดับประเทศกระทบเราเยอะ แต่ก็มีความพยายามแก้ไขอย่างจริงจัง อย่างที่กรมพัฒนาที่ดินทำอยู่ โดยใช้แนวคิด LDN เป็นหลัก เพื่อให้เกิดความสมดุล ฟื้นฟู แล้วก็มองหาโอกาสใหม่ๆจากเรื่องนี้
ใช่เลยค่ะ แต่พอนึกถึงข้อมูลที่ว่าดินมันเสื่อมโทรมลงทุกวินาทีนะคะสี่สนามฟุตบอลเนี่ย
ครับ มันก็อดคิดไม่ได้
ค่ะ มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ยทั้งระดับเล็กๆในไร่นาหรือโครงการใหญ่ๆของรัฐมันจะทันกับการสูญเสียไหม แล้วการถ่ายทอดความรู้ที่เราคุยกันเมื่อกี้ มันจะลงไปถึงชุมชนได้มีประสิทธิภาพพอที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงแบบยั่งยืนจริงๆได้หรือเปล่า